คอยเคิงมานานอายุการทางพุทธศาสนา นั้น ปัจจุบันสมัยเข้ากันยายนมาศนะวันที่สิบแปดเที่ยงแท้เป็นบัดนี้ เป็นมือสว่างสี วันอาทิตย์มือนี้แลมแปดคำเดือนเสียบจัดว่าเป็นปัจจุบันดังที่พันนาตาน ศาสนาอยู่การ แห่งพระสัมมาเจ้าของเฮาที่พ้นผ่านมีในอันทุกทานกำหนดได้ดังว่ามา อีโตปรังเบื้องหน้าตอนนี้นาเชิญฟังเทศนาก่อน เป็นคำสอนพระสัทธาศาสดา นั้นนะเจริญพรเนื้อทานสัทธาโยมผู้สุทานเมื่อนี้นั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน สดับแหลมเทศเสียง จังว่ามาเห็นหน้าฉันพิมพานักเทศเก่าเทศบ่คือแต่เขาอภัยบางกันต่างหลัง เพราะเทศมาแต่ครั้ง สมัยเมื่อเป็นเณรจนมาเป็นภิกษุสงฆ์ตลอดกาลนานเนิ่นปัจจุบันนี้คนเอิ้นว่าหลวงตาพองหลวงปู่ผู้เอิ้นหลวงพี่นั้นมีหน่อยบ่ค่อยเห็น ไปเทศใส่มักสิเน้นบอกแต่ว่าพิมพาสามนั่นละไม่ใหญ่อันนั้นเบาไปตามไวยวุฒิหนึ่งปฐมเอาไว้ตน สองมัชฌิมเอาไว้พ้นไว้กลางคนพวกพ่อแม่สามนั่นคือไว้แก่ปัจฉิมไว้ผู้เฒ่าเฮาเอิ้นว่าชารัง พิมพาสี่พิมพาห้าจนกระทั่งหกเจ็ดย่านแต่เสร็จมรมับบ่หอดพิมพาเก่า นะอันนั้นเป็นคำเว้าพารู้ซื่อสื่อดอกสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นความเว้าปลอบเจ้าของ โอ้ยโยมแม่จักวางใดสิเท่งมอง เสร็จกองดองบ่ขึ้นกาบอันนั้นหอดวางใดจะยอมรับบ่อาจเบินฝืนใด ยังบ่เจ็บบ่ไข้ วัดไอบ่เบียดพานเบาหวานบ่ปัสสาอยู่น้ำกันสู่มือออกจนเรื่องแกนกัน กสิเทศอยู่จังสีและสิเทศอยู่จังสันบ่ได้วันดอกโลคา โยมศรัทธาบ่ผิดหวังว่าแต่มนต์ นั้นมาแน่ เสียอย่างเดียวแต่มาแย่น้ำโควิดโรคระบาดนั่นละไม่ใหญ่มนุษย์ชาติเดือดร้อน เข็นก่อนทั่วแผ่นดิน นะวางหนึ่งหันงานใดๆก็งดเสียนนะบ่ให้แต่งแปลงจัดทั้งบ้านเมืองทั้งวัดบ่ให้จัดพิธีตั้ง เมิดความหวังทั้งค่ายงานทั้งหลายให้ยกเลิกพวกหมอลำนักร้องบ่มีหมองบอนแสดง พระนักเทศก็แองแมงบ่ได้เอ่ยเผยเสียง โอ้ยโยมแม่ซ้ำแต่เกียงน้ำมันหมดลิบลีแดงแสงน้อย เมื่อนี้ลอยมาแลสวนกระแสโรคระบาดประกาศธรรมะให้ผู้ฟังได้แต่งน้ำ เมื่อนี้โยมผู้มาแต่ละกรรมต่างกะวันโลกโควิดหาแนวปิดเอาหรือปากและดังให้บังไว้ ฉันผู้มาแสดงให้ขออภัยเปิดหน้ากากหันใจยากเทศบ่คล่องบัดย้ำห้องบ่ลงใจ โอ้ยโยมแม่แนวว่างุมปากไว้ หันใจเฟิดเอิดอาดเว้าคำใดก็บ่ชัดจักว่าหยังบ่ดังแจ้งขอแถลงไปตามเบื้องสำเนียงธรรมชาติพวกโยมญาติกยายานไหลทอน ให้พรใจบางเถอเด้อจากทาง อ เด้อ ตอนนี้ พวกเจ้าก็รู้แล้ว อันในเรื่องโควิดพวกเจ้าก็รู้แล้วในเรื่องที่เป็นมัน นะเดี๋ยวนี้นานสัตว์ทายุมทั้งหลายผู้สู่คนก็เห็นแล้ว จังว่าจำเป็นแล้วสัทธาโยมได้พอผ่านเพิ่นออกว่าอันนี้นั่นจังว่าทุกทุกทานระวังไว้ก็ใครควร จังมันทุกเดือดร้อนจังมาเวียนกำยังจังค่อยเป็นสันเนียง สัทธาโยมกำลังอ่อนโอเมคอนเสือติดง่ายน้อไม่ใหญ่แต่หากผิดบ่ได้คือดามดังหมูเขา หมอหลายคนเพิ่นก็เว้าบอกเราได้ฟังมา ว่าโอเมครอน ก็สัมบัติธรรมดาดังที่เคยเห็นแล้ว ขันเป็นมาติดหมดเฮือนพ้นแล้วจักจำไม่อยู่นั่นนี่กินพาราทิฟฟีรักษาแล้วก็ค่อยหาย อย่าตกใจทละคุณโยมอีกบ่นานกะสิยาย ดอกไผ่หาอำมหิตโลกนี้เป็นสารพิษยอดเคมีลายมันต้องหายจนได้ หมอไทยเพิ่นฉลาดหมอต่างชาติก็คิดค้นวัคซีนพ้นเพื่อสลาย ตั้งแต่โรคฝีดาษหรือว่าโรคบักหางเข้าพ่อแม่ผลแห่งหายก็แพ้พ่ายยาหมอ โรคอย่างน้อ สิเก่งเกินผู้พ้นมีความรู้มีโรคเดียวหมอบอสู หมอใดๆก็แพ้พ่ายโรคอีหยังพันสิว่าโอ้ยแม่ใหญ่นั่นก็คือโรคตายหมออยู่ใต้ลุ่มฟ้าหาได้ก็บ่มีก็บ่มี แต่ว่าโรคตายนี้มีท่านหนึ่งที่ศึกษา ได้แก่องค์พระสัมมาเทศนาสอนไว้ เพิ่นได้ไขคำขอ บ่อยากตายก็อยากเกิดพระนามใหญ่ฟังไว้เถิดผู้ยังพ้นในตามตนพระมุนิน ตัดกิเลสให้ขาดสิ้นปิดปากเอาสงสาร ถึงนิพพานความหมายเกิดและตายบ่มีแล้วเรียกว่าไปเมืองแก้วนิรพานพ้นผ่านอันนี้นั่นอรหันต์ทุกท่านได้ถึงห้องปองแป้ว เหลือพวกเขานี่แล้วยังดินดันดันตายโอ้เดนอ จังเป็นหลายปัญหาดอกหลังไม้เฮาแก่ ปัจจุบันนี้แสนแย่จังเห็นกันได้ฟันฝ่าอุปสรรคนานาโลกภาวะเดือดร้อนเข็นคอนยุคกะลี โอ้ว่าเป็นจังสีอย่าประมาทเมามัว รักษาตัวไผมันอย่าจะมัวเลินเลอ อย่าจะเผลอเลิงเล่นไปชุมนุมคุมควงเมื่อทั้งปวงอันเพิ่นเว้าเฮาต้องประพฤติตาม อันที่เพิ่นได้ห้ามก็เพราะห่วงปวงชุน ถนอมตนเจ้าของเองจังสิกันไฟใด เตือนตัวเองเอาไว้ระวังใจเจ้าสิแปรผิดวางใดเจ้าแก้เอาเองแท้ดอกคอยเพียนเพิ่นก็ยังได้ว่าตนของตนเตือนตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน
ท่านไกรศรีสบายดีนะ
ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนนะ
หลวงพ่อใหญ่มาเทศงานศพหลวงพ่อสมบูรณ์โคสโก
ตนแท้เชือนเตือนตนให้พ้นภัยขออวยชัย
ทำเป็นสหธรรมิกกันเป็นเพื่อน
แถมสอนอวยพรให้สมมา
กัน ครูบาอาจารย์ผมด้วย
สาธุ สาธุนึ เด้อ
นมัสการข้าน้อยคติยบารม
เด้ อโยมญาติผ่านใดไผหายให้พายหนี
ี แม่
นับตั้งแต่เมื่อนี้
แม่ออกคดี หลวงพ่อใหญ่มหาพิมพา
ให้เจ้าอยู่สบายตกจะได้มีความทุกข์ให้ลาภรวยเงินใส
ครับผมนมัสการครับ ท่านไกรศรี
คุณพระไตรให้ปกป้องเรื่องลองอย่ามองมนหมดทุกคนโลกใจ ภัย หาย ให้ห่างหายนั้นเท่าเดิม จากทาง
ครับผม วันนี้ท่าน มาแสดงธรรมแหล่อีสานไว้อาลัยหลวงพ่อ
เออ
สมบูรณ์โฆสโก ซึ่งเป็นสหธรรมิกกันเพื่อนกันเทศแหล่ด้วยกันเป็นพระครูบาอาจารย์ ท่านก็เลยมาไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ตอนนี้ ฟังบทเศร้า ดำเนาก่อนบันบอด
ครับทวิต
โลกนี้เป็นคือละครสลับฉากมากเรื่อง หันเปลี่ยนเปลี่ยนบ่เศร้า บางวิโยคโศกเศร้าบางก็เล่าใจดี บางก็มีความทุกข์ของโศกเกษมสาง บางที่หัวบางที่ให้ดูดูไปใช่ปั้นแต่งนั่นแม่นบทการแสดงชีวิตจริงบ่แม่นแกล้งแสดงเล่นดังละคร ชีวิตนี้ซับซ้อนบ่ผันพรใดๆแม่นไผไผก็ต้องเจอคู่สุขคนบ่สนที ชีวิตพี่บัดสุดท้ายอีกชายบ่มีหลอดหอดพระเนนนุ่มน้อยเทียนเท่ากะเล่าเจิม
แมนครับผมมื่อนี้
หมดสุขคนนั้นแล้วเด้อ
ต้นฉบับผู้แต่งกร
ผู้ที่เกิดอุบัติมา
เทศเองแหล่เอง
จะต้องเจอมรณะคู่สุขคนจนได้ เกิดเท่าใดก็ตายเกี่ยงเพียงกันทุกกำฝ่ายโอ้ยแม่ใหญ่ ขันบ่เกิดก็บ่ตายนี่เป็นคำพุทธเจ้าแสดงเว้าเทศนา จังว่าข้าวนี่นาแม่นหลวงพ่อสมบูรณ์ ชีวิตหมุนเวียนคืนบ่อาจเบินไปได้
นมัสการขน้อยอาจารย์จากปากเซ
เลยได้ไปตามคออนิจจัง
อาจารย์น้อย
สังขารโลกจังต้องไล่ละทิมลาล่างดอกทางกาย
ขน้อยก็ บ่ท่านได้ทักหาอาจารย์จักเทือ สิพยายามอยู่เด้อขน้อยเด้อ
คิดเบื้องแล้วว่าสิง่ายสลาห่างวางขาน นั่นคือกันแล้วเอ้ยนอได้อยู่จนป่านนี้หลวงพ่อสมบูรณ์เป็นนักเทศน์อย่างดีเผยแผ่ธรรมบทบัน สารพันชั้นเอก เว้าทั้งเสียงว่ามันสันเสกได้ ไหลเลื่อนดังประสงค์ ซื้อเสียงดังโป่ง โป่งเทศเรื่องลีวตา
นมัสการครับผ มหลวงพ่อพระครูจอตอยานคำ
บ่วันนี้หรือพระได้แอบเลียนเสียงซ้อนถือว่าเป็นไดดอนพระเสียงดีอยู่หลายลูกมักขี้เสียงเสด็จห้องไผกะย่องยกเสริญ
สวัสดีครับน้องลา อาจารย์ด็อกเตอร์วัฒิประสูติ
ฉันพิมพาผู้พันเดิน ว่าเป็นเสียวสหายหักก็ยังคอยลงมักหูสุยามบัดฟังแล้ว ข้าวนี่จำเป็นแล้วแล้วแดงจอมพิฆาตเคยผงาดเสินแสวมาแล้วทั่วสถาน บัดนี้จบฉากท่านเก็บผ้ามานเศร้าแสดง อ๋อดีนอ จุบน้ำแสงสมัญญาผู้ประกาศลงเส้น
นมัสการครับผ ม
ดินก็กลับสู่ดิน น้ำละเหยหายเสียงลมไฟก็ไปเรียบเงียบสงบครบถ้วนย่อมวนธาตุกถา ตอนนี้นั้นเพิ่นหลวงพ่อสมบูรณ์คือสิเทศอยู่ฟังกับหมู่ผู้ไปลอ พ่อกวีท่องเพชรผู้เทศดีประพันธ์เยี่ยมนะคือสิเตรียมล้อทางศิษยานุศิษย์อยู่พวกนักเทศรุ่นปูพ่อเหล่าทองพ่อจำปาอีกทั้งหลวงพ่อน้อยก็คอยทาอยู่แต่นั้น ออคำปินออสำรวยออทองดาออสุริยากองไปสมทบทาน อยู่ภายภาคเมืองสวรรค์ออดวงจันทร์เพิ่งเดินทางระหว่างเดือนที่แล้ว ยังแต่ฉันนี่แล้วนักกระเดียมอยู่ดอกแม่ โอ้ได้นอแต่สิดันนอดลอยตัวคอยจังสิไป คุณโยม เอ้ยนอ เอาละบัดนี้ได้ชี้เด่นให้เห็นชัดถึงประวัติ จารย์สมบูรณ์ผู้พ้นลาไหลลางพอเป็นทางได้เห็นหูบ่ลมครูของนักเทศเหตุอยากจะลึกไว้ประวัติเยี่ยมเยี่ยมละอ่อง หลวงพ่อสมบูรณ์ หรืออาจารย์สมบูรณ์นั่นเกิดอยู่บ้านหนองอ้อมต่อสะอาดอำเภอพอง ขอนแก่นของไทยเฮาแล้วตอนนั้นนะขอนแก่นของไทยเฮาทินอีสานนัดเรื่องลาเกิดอาทิตย์ที่ห้าเดือนมีนาปีวอกหรือพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดอายุเจ็ดสิบแปดได้ขั้นตามนี้นับวัน โยมพ่อแม่ของท่านนั้นเป็นผู้ที่ควรสม พอท้องสาแม่กลมนามสกุลดนตรีก็หักใจดีล้วน อายุสามสิบเอ็ดทวนสมควรก็เลยบวชเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีสองห้าหนึ่งเก้าไผกะเว้าว่าบวชนาน ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดพุนละทานได้ตำแหน่งการปกครอง เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีอารามบ้านกอกเฮาแต่ปางพุน วันที่เก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นพระฐานานุกรม ของเจ้าคณะอำเภอโพนทรายที่พระปลัดสมบูรณ์โคสโกเรื่องนี้บ่ได้บุญหักอบอุ่นพ้นพูน นะเป็นพระปลัดสมบูรณ์ดังที่จามาแท้ ท่านปลัดสมบูรณ์เก่งทั้งการเทศแหลงเผยพระธรรมนั้นสู่ผู้มักเสียงเจือยแจ้วได้ฟังแล้วเกิดกุศล
หลวงพ่อ ดวงจันทร์เพิ่นมรณภาพแล้วครับอาจารย์น้อย เพิ่นมรณภาพแล้วอาจารย์ดวงจันทร์
ใจศรัทธายิ่งล้นเมื่อฟังธาตุบัดนี้เมื่อฟังภาคธรรมกถา เป็นโคสัพปมานิกาถือประมาณในเสียงก็มากมายจริตนี้อาจารย์สมบูรณ์เสียงดีคนนิยมฟังทานในอีสานลือเลิศน่าชูเชิดยกย่องผู้เผยแพร่ บัดนี้ผู้เผยแหล่แผ่พระธรรม ด้านสาธารณูปการท่านสมบูรณ์ก็เลิศล้ำได้สร้างก่อบูรณา ทั้งกุฏิศาลาให้เกิดมีดีพร้อม สร้างกำแพงไล่ล้อมประตูของโกตรางานบูรณะทุกด้านเจริญขึ้นหุ่งกตา ฝูงญาติโยมนั้นนาก็น่าซื่นเห็นถนัดเพราะผู้นำทางวัดพัฒนาภาคเก้า ถึงข้าวโลคาต้องจำจองต้องพลัดพา ก็หากสวดที่หยุดเยืองคือเฮาทานได้พบเห็น บัดนี้ลาห่างเวนก็เป็นเรื่องธรรมดา โยมศรัทธาผู้ถือนับต่างกะอาไหลยิ่ง หนีความจริงบ่มีใดไผมันก็คงทราบตราบใดยังสุขมนก็วนเกี่ยวเกิดตาย หมดกิเลสจังสิง่ายเข้าคายนิพพานัง นะกิเลสยังกวนเวียนหักดังเพียนกงล้อ ขอเจสาธุชนเสือเพื่อก่อพุทธศาสตร์อย่าสะได้ประมาทมา ไม่ทำสร้างแต่ส่วนบุญนั้นก็เด้อจากทาง ท่านสมบูรณ์ด้วยดวงวิญญาณท่านยาวนให้อบอุ่นกระแสจิตหลายไฟหวนควรคิดแต่งกุศลดลอยู่ บ่อาจดูได้ได้ตั้งอะไรหมดทุกผู้สิทธิอยู่ชิดไกลก็เพียงพร้อมก่อบุญ ซุ่มอยู่พี่อยู่พนมวลหมู่ทำกะเถิกต่างก็พากันนึกแต่งถวายกายทาน บริหารทำให้เต็มใจบ่ทิมปล่อย โอ้ดีน้อมวลนักเทศผู้น้อยก็ใจโสโคสุอง ต่างก็ได้สอดส่องบอกหมู่ผู้ศรัทธาก็ได้มาหุ้มกันญาติและโยมก็ดีลำโอปธรรมเพียงนาโยมศรัทธาบ้านกอกบอกให้หูทั่วนาศรัทธากาแต่งถวาย ง เมื่อนี้กับสิยายศพทานเขาเม้นเต่า เผาสังขารทำลายชาติว่าตายไปแล้วมีอย่างเดียวนี่แล้วคือการเอาไปเผาข้า โปรดรับทราบจากเสาเครื่องแค้นผู้เหตุการณ์ ขอขมาต่อทานขันมวลญาติกระทำผิดกรรมบันไดที่มวลมิตรลูกและหลานเกินล่วง สิ่งทั้งปวงเอาไปด้วยขอขมาอย่าถือโทษโปรดจงได้รับรู้อภัยให้แก่สุคน เมื่อนี้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเพื่อนสาธรรมิกพร้อมญาติโยมทุกท่าน
เจ้า กันกันเทศไพ่เทศอยู่ใส่คือบ่เห็นมี
พากันแต่งกองบ
งานเจ้าอาวาส
ง องอินทาเทวาจงข่าวสารไปถึงท่าน ว่าญาติมิตรลูกหลาน สานุศิษย์ทั้งหลายอยู่เมืองคนส่งกุศลไปหา จองพลามาให้ด้วยจิตใจอันเป็นห่วงยังทราบซึ้งถึงคุณมากระตุ้น อยู่ในสวงยังเป็นห่วงอยู่บ่รอดยังคิดฮอดอยู่บ่แล้วพระคุณแก้วให้ซอยสูง ตอนนี้นั้นถ้าดวงวิญญาณท่านจงบุญได้หัว ขอให้ห่วงมุทนาแน่เด้อ ขอให้มีเมตตา บัดนี้ผู้อยู่รุ่นได้หนุนช่วยขอให้ไวยพรในศรัทธาไทยลานลูกพี่และน้องผู้ทำสร้างแต่งหา ดวงวิญญาณของท่านนั้นนะโมทนาแล้วขอให้คนสู่ฟ้าสถิตทาเมืองสวรรค์ อันเป็นแดนความสุขทุกข์บ่มีไปต้อง นะญาติทั้งหลายสานุศิษย์ทั้งปวงผู้ที่เนาในห้อง โลกามนุษย์โลกขอให้โชคยิ่งล้นกุศลโยโกสุนแนว ด้วยเดชแก้วคุณแห่งพระไตรรัตน์จงขจัดพ้อยไปห่างไกลไล่เว้นเว้นไปหายศัตรูมารยาบังเบียดทุกคนเด้อเจ้าอย่าคุมเกียดแค้นอารมณ์หูก็งูเงา เดินนุ่งเศร้าให้สดชื่นใสแสง เธ งยำแรงให้เจ้าใส่หงหงดังแสงไฟฟ้า อันว่าโลกาไข่วัดไอให้เหินห่างขอให้ทุกท่านได้ ก็สมแหง ดังกะใจ นั้นต่อเด้อสุขนเอ
สาธุครับนางหลาน
เอวัง ยะถา